ข่าวมาดีๆหน้าจอเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราจะลากันด้วยภาพของช้างแสนรู้9เชือกนะครับอายุรวมกัน99ปีที่ร่วมประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษา9วัน9วัด9ต้นนะครับที่สวนนงนุชพัทยา
ค่ะ
ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปร่วมหล่อเทียนตรงนั้นได้นะครับจนถึง29กรกฎาคมนี้และวันที่31กรกฎาคมก็จะนำเทียนทั้ง9ต้นนี้ไปถวายที่วัดไกลๆนะครับเราลาด้วยภาพข่าวสวยๆตรงนี้พบกับคุณพรพัฒน์กับผมใหม่ในช่วงคุยขโมงบ่าย 3 โมงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โลกหมุนเร็วเราก็หมุนให้ทัน เศรษฐกิจการเมืองเกษตรไลฟ์สไตล์มันมารอคุณแต่เช้า อัปเดตก่อนใครที่ตรงนี้ คุยขโมงข่าวเช้า